นี่มาใช้แทนนี่เดี๋ยวนี้มาซื้อใช่ต้องแบบนี้ไปลองแล้วใส่สบาย
มันต้องแบบนี้แล้วแหละมันต้องแบบนี้แล้วแหละไซส์อะไรคุณอาใส่ไซส์อะไร
ใช้ 27.5
27.5 มีไหมมีใคร 27.5
เท่ากับ 30 กว่านั่นน่ะ
ไม่เป๊ะเลยไม่มีใครเป๊ะคุณอารอด
ห้อง29ใส่อะไร ตีนคนหรือตีนวะ
เป็นเรือ
ว่าเป็นเรือเหรอ
เป็นเรือลงเรือมา
เรือยาวเหลืองยังไม่ใช่เรือธรรมดานะเนี่ยมีเรือยาวหางสั้นสับปั้นเรือพายก่อท้ายวางกลางเรือแปะเรือโปงเรือโคงเรือรั่วเรือล่มเรือจมเรือผูเรือพังเรือแปดหัว
ตอนนี้รู้สึกไม่สบายอ่ะอา
ถามจริง
ตาปวดหัวตาโมตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนพอแม่เอ้ยโยนมุกให้กูเล่นเลยไอ้พวกนี้รู้หมดเลย
เนี่ยหนูสงสัยอันเนี้ย
ใช่
คนเล่นตลกต้องมีคลังอะไรพวกนี้อยู่ในหัวเยอะขนาดไหน
ต้องมาเลยมีรถก็ไม่ใช่มีแค่3 คัน 4คันรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถใส่จักรยานมอเตอร์ไซค์ปิตูบต้ากุนเนอร์ดิเตอร์ดัตตันบต้าเอลูจอห์นสันคอนเนอร์โลแท็กนบัตินคาวาซากิอีซูซุโอ้โหมาเยอะเลยไป
มีอะไรบ้าง จำได้ยังไงอะ
แล้วมันมีกับข้าวมีกับข้าวอะไรไหม
เอา แกไปแกงไก่แกงไหลชูชีวันบัตรมีแกงกะหรี่โป๊แตกเอ๊ะไปขึ้นขบวนแล้วไม่เอาแล้ว
กับข้าว จังหวัดมีไหมจังหวัดมีไหม
ว่าไม่พอแล้วมันต้องจังหวัดแล้ว